เบนซ์ เรซซิ่งเปิดใจครั้งแรกหลังออกจากเรือนจำเผยสิ่งที่เสียใจที่สุดคือไม่ได้อยู่กับลูกชายค่ะ
หลังจากที่ศาลฎีกามีคำสั่งยกฟ้องเบนซ์ เรซซิ่งในข้อหาสมคบค้ายาเสพติด เนื่องจากมีพยานหลักฐานไม่เพียงพอค่ะ ส่วนคดีฟอกเงินนั้น เบนซ์ได้ติดคุกนานกว่า 3 ปี 4 เดือน ซึ่งถือว่าครบกำหนดเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ตามที่ได้นำเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้ ซึ่งล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะ วันที่ 24 ตุลาคมที่ผ่านมาเวลา 19:30 น.เบนซ์ เรซซิ่งปรากฏตัวครั้งแรกพร้อมกับคุณแม่ค่ะ หลังจากที่ถูกปล่อยตัวออกจากเรือนจำเพื่อรับอิสรภาพ พร้อมทั้งเปิดใจต่อหน้าพี่ๆสื่อมวลชนจำนวนมากค่ะ เตรียมกลับบ้านไปเจอหน้าครอบครัวอย่างอดีตภรรยาแพทณปภาพร้อมลูกชายน้องเรซซิ่งที่บ้านอย่างพร้อมหน้าพร้อมตานั่นเองค่ะ
ตลอดระยะเวลากว่า 6 ปีที่ผมยืนหยัดที่จะต่อสู้คดีมา นอกจากอิสรภาพที่ผมจะต้องสูญเสียไปแล้ว มันมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมสูญเสียไป อันดับแรกคือผมสูญเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาในการต่อสู้คดี สำหรับคนที่ต่อสู้คดีนะครับ มันอยู่ได้ด้วยความหวัง เราหวังมาตลอดว่าเราจะได้ประกันตัว เราจะต้องชนะคดี แล้วเราก็ต้องเสียเงินไปกับคนที่ไม่หวังดีเข้ามาหลอกเราในการต่อสู้คดีไปหลาย ประการต่อมาผมต้องเสียทั้งชื่อเสียงเสียความน่าเชื่อถือ ตั้งแต่ที่มีข่าวมาว่าเราได้เข้าไปพัวพันกับเครือข่ายค้ายาเสพติด การที่จะไปคบค้าสมาคมอะไรกับใคร ก็ทำให้ดูมันขาดความน่าเชื่อถือ ไม่กล้าที่จะมีการ ทำธุรกิจร่วมกัน กลัวว่าจะมี ความเชื่อมโยงไปกับเราด้วย แต่ผมเข้าใจว่าผมไม่อาจสามารถที่จะไปเปลี่ยนใครเปลี่ยนใจใครเหล่านั้นได้ แต่อย่างน้อยในวันนี้ศาลฎีกาได้มีคำพิพากษาให้ผมยกฟ้องในคดีสนับสนุนเกี่ยวกับยาเสพติด ก็ขอให้เคารพคำตัดสินของศาลด้วยนะครับ และประการสุดท้าย ผมอยากจะถามว่า มีหน่วยงานไหนที่จะสามารถมาชดใช้ผมในสิ่งที่ผมสูญเสียไปได้ไหม สิ่งนี้มันเป็นแผลในใจผมมาตลอดระยะเวลา 6 ปี สิ่งที่ผมสูญเสียไปนี้ คือผมสูญเสียโอกาสในการที่จะได้เลี้ยงดูลูกชายคนเดียวของผม ผมไม่เคยได้มีโอกาส ที่จะสอนลูกเดิน สอนลูกวิ่งหรือปั่นจักรยาน ไม่เคยได้มีโอกาสที่จะสอนให้เรียกพ่อด้วยซ้ำ ผมเข้าใจดีว่า สิ่งที่ผมสูญเสียไปเนี่ยมันประมูลเป็นมูลค่าไม่ได้ด้วยซ้ำและไม่มีใครที่จะสามารถทำให้ผมย้อนเวลากลับไปได้ ซึ่งในวันนี้ในส่วนของคดีความก็ขอให้จบสิ้นลงเพียงเท่านี้ และผมก็จะได้กลับไปเริ่มต้นชีวิตใหม่อยู่กับครอบครัวอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาครับ อันนี้ยังไม่สามารถให้คำตอบได้ครับ แล้วเดี๋ยวขอไปปรึกษาดูก่อน ต้องบอกว่าตั้งแต่เริ่มต้นมาเนี่ยผมก็ปฏิเสธมาตลอด แต่ว่าในวันนี้ศาลก็ได้มีคำพิพากษาแล้วว่าผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดครับ เดี๋ยวในส่วนที่ถามมานั้นเดี๋ยวผมยังให้คำตอบไม่ได้ ครับ ถ้าถามว่านิยามของการต้องมาติดคุกอยู่หรืออยู่ในเรือนจำสำหรับผม ผมคิดว่ามันเป็นการสูญเสียทุกสิ่งอันเป็นที่รัก เพื่อที่จะต้องมาใช้ชีวิตอยู่อย่างเวทนา นั่นคือสิ่งที่ผมสัมผัสได้ อย่างที่เรียนไว้ตามข้างต้นว่าคนที่สู้คดีมันอยู่กับความหวัง มันไม่เหมือนคนที่รับสารภาพแล้วเราจะรู้ว่าโทษเราเท่านี้เราจะได้กลับบ้านเมื่อไหร่ เราสู้คดีเราไม่รู้เลยว่าเราจะได้กลับบ้านเมื่อไหร่อาจจะต้อง5 ปี10 ปีทุกอย่างมันเป็นไปได้หมดแต่เราก็ต้องสู้จนถึงที่สุด ไม่ให้มาเยี่ยมที่นี่ครับเพราะว่าเราไม่อยากให้เขามาจดจำในภาพที่ไม่ดีเพราะว่าเขาอยู่ในวัยที่จดจำอยากใช้เวลาอยู่ร่วมกับครอบครัวครับแล้วก็ไปรับประทานอาหารฝีมือแม่ ครับผม
วางแผนอะไรพิเศษ
ก็เดี๋ยวขอต้องไปปรับตัวสักพักหนึ่งครับตอนนี้ยังไม่มีแผนอะไร ก็ได้แจ้งไปเรียบร้อยแล้วครับก็เดี๋ยวรอไปเจอกันที่บ้าน
วางแผนชีวิตใหม่ยังไงบ้าง
ยังไม่มีแผนเลยมันเป็นเหมือนว่าเรา เพิ่งตื่นจากฝันน่ะมันเหมือนว่าเราได้ชีวิตใหม่ คือ ในวันนี้ต้องขอบคุณศาลที่เขา ยังมีความยุติธรรม ก่อนที่ผมจะไปฟังผมก็คิดว่าโอกาสที่จะเป็นไปได้มันก็มีแค่สองหน้าเท่านั้นคือเราจะได้กลับกับไม่ได้กลับแค่นั้น แต่เราก็ต้องอยู่กับความหวังและสุดท้ายในวันนี้ก็มาถึงครับการที่เรามาใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำเนี่ย เราไม่ได้เหมือนว่าเราติดคุกแค่คนเดียว ญาติเราทั้งหลายทั้งพี่ทั้งน้องเนี่ยเขาก็เหมือนติดไปกับเราด้วยเขาอาจจะทุกข์กับเราด้วยซ้ำเราอยู่ข้างในเราไม่ได้รับรู้ข่าวสารอะไรเขาต้องเดินทางมาเยี่ยมมาซื้อของมาฝากเงินให้เรา เราเจ็บไข้ได้ป่วยเขาก็ไม่สบายเขาก็ทุกข์ใจยิ่งกว่าเรา เพราะฉะนั้นการที่เราเข้ามาเนี่ยมันไม่เหมือนว่าเราติดคุกคนเดียวมันเหมือนติดไปทั้งครอบครัว
หลังจากที่หนุ่มเบนซ์ค่ะให้สัมภาษณ์เสร็จปุ๊บก็กำลังเตรียมตัวกลับบ้านค่ะแต่แล้วก็เกิดโมเมนต์ที่น่าประทับใจมากๆเมื่อสาวแพทณปภาอดีตภรรยาค่ะพาลูกชายอย่างน้องเรซซิ่งไปรอรับคุณพ่ออย่างหนุ่มเบนซ์ออกจากเรือนจำนั่นเองค่ะซึ่งใน IG ของนับหลานสาวของแพทค่ะได้มีการโพสต์คลิปตอนที่แพทและเบนซ์และน้องเรซซิ่งค่ะนั่งคุยกันตามประสาพ่อแม่ลูกพร้อมกับถ่ายภาพร่วมกันค่ะอีกทั้งค่ะยังใส่แคปชั่นว่าน้ำตาฉันไหลแบบบอกไม่ถูกในขณะที่เจนจินดาค่ะเพื่อนสนิทของสาวแพทได้มีการโพสต์คลิปเล่าข่าวหนุ่มเบนซ์เรซซิ่งพร้อมกับสาวแพทและน้องเรซซิ่งค่ะก่อนที่จะเผยภาพที่ไม่ได้ออกสื่อก็คือภาพที่แพทน้องเรซซิ่งไปรับหนุ่มเบนซ์นั่นเองค่ะก่อนที่ทั้ง3คนจะกลับบ้านพร้อมกันพร้อมกับเผยในคลิปค่ะเจนถามเบนว่าแพทเป็นยังไงบ้างเบนก็ตอบกลับมาค่ะว่าสวยเหมือนเดิมงานนี้แพทค่ะก็พูดติดตลกว่าสวยกว่าเดิมได้ไหมทำมาเยอะและเจนค่ะก็ถามอีกว่ามีอะไรจะฝากบอกเขาหน่อยไหมหนุ่มเบนค่ะก็บอกว่าครับผมดีใจดีใจก่อนที่จะเผยโมเมนต์สุดน่ารักของพ่อแม่ลูกกอดกันค่ะและเบนก็บอกว่าฝันดีนั่นเองค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่หลายคนรอคอยที่จะเห็นของครอบครัวนี้นั่นเอง และถ้ามีเรื่องราวออกมาอัปเดตเพิ่มเติมทางเพจมาดามเม้าท์มาอัปเดตคุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ